สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับตาวิรุณนะครับกับช่องศรีธาราโฮมกันอีกแล้ว วันนี้นะครับตาจะพามาดูรีวิวการต่อเติมบ้านนะครับ ที่นี่เราอยู่กันที่บ้านราชพฤกษ์นะครับ ชื่อโครงการบ้านราชพฤกษ์สุวรรณภูมิร่มเกล้านะครับ วันนี้มาในรูปแบบการนำเสนอแบบใหม่นิดนึงนะครับอาจจะเป็นลักษณะ เป็นfirst person นะครับ เราจะดูมุมมองที่ได้เห็นในสายตาตอนนี้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นมุมมองแบบการนำเสนอแบบเก่าแล้ว อาจจะ ทำให้รู้สึกวิงเวียนศีรษะนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยชมรายการการดำเนินการแบบนี้เนาะ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวต้าพาไปเดินดูในบ้านนะ ว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับ ต่อเติมครัวเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยว เราไปดูกันเลยนะครับ ตามมาเลย ครับ นะครับ ในครัวแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูรูปมุมกว้างๆก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ส่งมอบงานวันนี้เลยนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าก็ใจดีนะครับ ให้ถ่ายวิดีโอรีวิวผลงานก่อนเนาะ ก็จะเห็นว่ายังไม่ได้มี ข้าวของเครื่องใช้อะไรเลยนะครับ เพิ่งเสร็จวันนี้เลยนะครับ ก่อนที่ต้าจะพาไปดูรายละเอียดในแต่ละส่วนของงานนะครับ รบกวนเพื่อนๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับศรีธาราโฮมของพวกเรานิดนึง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ครัวสวยๆแบบนี้นะครับ เผื่อเป็นไอเดียเอาไปต่อเติมบ้านของเพื่อนๆเองนะ เริ่มจากงานพื้นกันก่อนเลยเหมือนเช่นเคยนะครับ เวลาเรารีวิวเนี่ยเราจะรีวิวกันตั้งแต่ งานฐานรากเลยนะครับ พื้นเห็นลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นกระเบื้องนะครับเพื่อนๆเป็นกระเบื้องนะครับ เห็นไหมครับ close up ใกล้ๆเลยนะครับ เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับ ซึ่งกระเบื้องตรงนี้คุณลูกค้าเป็นผู้เลือกเองนะครับ เราก็มีหน้าที่ดำเนินการไปขนส่งนะครับแล้วก็มาติดตั้งนะให้คุณลูกค้านะครับ ลายไม้สลับกับ ลายสีดำอย่างนี้ นะครับ โอเค ฐานรากตรงนี้ครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ต้องบอกว่า ในทาวน์โฮมหลังนี้ครับก็ มีการลงเข็มไว้แล้วนะครับ เป็นเข็มลึกเข้าตัวบ้าน เพราะฉะนั้นงานต่อเติมของเราก็ มาต่อเติมเทพื้นปูกระเบื้องครับก่ออิฐทำโครงเหล็กได้เลยนะครับไม่ต้องลงเข็มใหม่อันนี้ก็จะประหยัด งบประมาณในการ ทำงานฐานรากของคุณลูกค้าไปนะครับกระเบื้องลายไม้สวยๆแบบนี้โอเค ต่อมานะครับโครงสร้างเคาน์เตอร์ครัวของเรา เคาน์เตอร์ครัวนะครับ อธิบายให้ฟังอย่างนี้ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวซิงค์ล้างจานนะครับจะเห็นว่ามีก๊อกนะครับดังนั้นก็จะมี ตัว เครื่องกรองน้ำครับต่อสายให้นะครับผ่านมาทางก๊อกตรงนี้นะครับ เข้าปั๊มนะครับ เครื่องกรองน้ำอันนี้นะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นของแถมที่เราแถมให้คุณลูกค้านะครับพร้อมกับติดตั้ง โดยการเดินสายนะครับก็จะผ่านท่อแบบนี้ซึ่งท่อน้ำอันนี้ครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลย จะมีวาล์วแยกสำหรับเครื่องกรองน้ำนะครับถัดมาก็จะเป็นน้ำสำหรับเครื่องซักผ้านะครับ ซิงค์ล้างจานไปแล้วนะครับต่อมาให้เพื่อนๆดูลายกระเบื้องนิดนึง ลายกระเบื้องนี้เห็นไหมครับ เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ลายไม้แบบเงานะครับจะเห็นความเงา ของตัวกระเบื้องนะครับ เงาปิ๊งเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะครับ เห็นเรียบๆแบบนี้นะครับเรา close up มาดูใกล้ๆจะมีพวกปุ่มกดต่างๆนะครับตัวนี้ลูกค้าเป็นคนซื้อมาเนาะเราก็ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเองนะครับ ขึ้นไปนี่ครับลายกระเบื้องพวกนี้นะครับลูกค้าเป็นคนเลือกและเป็นคน custom เองทั้งหมดนะครับเรามีหน้าที่ทำตามแบบที่ลูกค้าถูกใจเท่านั้นเองนะครับ หน้าบานนะครับชุดบานสำเร็จรูปของแบรนด์ King นะครับเราใช้ของแบรนด์ King ทั้งหมดนะ บางงานก็สีขาวสีดำลายไม้นะครับแตกต่างกันไปตามความชอบของลูกค้านะมีลิ้นชักด้วย1ชุดนะครับ ให้ดูแบรนด์ King ใกล้ๆแบรนด์ King อย่างนี้ สำหรับ งานนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นสีโอ๊กนะครับเป็นสีไม้โอ๊กเข้มก็ลักษณะจะออกไปทางสีดำนะแต่เราดูใกล้ๆนะครับจะเห็นว่าโอเคสีจะออกน้ำตาลเข้มๆนิดนึง เปิดดูเลย เปิดดูด้านในนะครับจะเห็นว่า เราใส่ปลั๊กไว้ให้ลูกค้า1ตัวนะครับแล้วก็ใส่เบรกเกอร์คัทเอาท์นะครับสำหรับ เตาเอาไว้ให้ด้วยนะครับพื้นที่ในเตานะครับด้านในก็ยังคงปูกระเบื้องอยู่นะครับเห็นไหมฮะทั้งกระเบื้องพื้นแล้วก็กระเบื้องผนังก็ยังคงปูให้อย่างสวยงามนะครับ เก็บของได้เยอะๆไปเลย ขออนุญาตปิดตู้นิดนึง พอเคาน์เตอร์เราเสร็จแล้วนะครับถัดมาก็เดี๋ยวให้ดูผนังนะครับผนัง ตัวนี้จะเป็นผนังลายอิฐนะครับร่องอิฐก็จะเป็นสีฟ้านะยาแนวที่เราเลือกมาก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบลายอิฐก็ ตัวนี้ก็อาจจะขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งแล้วกันเนาะ มองมุมกว้างอย่างนี้นะครับจะเห็นเลยว่า เป็นลายอิฐเนาะตู้บนก็จะเป็นตู้แบรนด์คิงเช่นเดียวกันนะครับตู้แบรนด์คิงเหมือนกัน เปิดตู้ให้ดูกันสักนิดนึง นะครับก่อนส่งมอบเราก็จะทำความสะอาดตู้ข้างในให้อย่างนี้เลยนะครับเงาๆอย่างนี้เลย เซตนี้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับเรามีให้เลือกหลายสีหลายแบบเลยนะครับเลือกกันตามชอบสำหรับเคสนี้ก็จะเป็นตู้คู่นะครับ1ใบ2ใบแล้วก็ตู้เดี่ยวอีก1ใบนะครับมาพร้อมกับตู้วางไมโครเวฟอีก1ใบอย่างนี้นะครับอ้าวถามว่าจะวางไมโครเวฟได้ยังไงนะครับจะเสียบปลั๊กยังไงนี่ครับ เพื่อนเห็นไหมมันจะมีช่อง ถอดได้อย่างนี้นะครับเป็นฝาถอดได้อย่างนี้สำหรับสอดปลั๊กไมโครเวฟเข้าไปนะครับปิดให้คุณลูกค้าเหมือนเดิม โอเคตู้ลอยนะครับฮูดดูดควันฮูดดูดควันตัวนี้ก็ลูกค้าเป็นคนจัดหาเหมือนกันเราก็บริการติดตั้งให้นะครับ มีเลยมีปลั๊กแยกให้นะครับ1จุดนะตรงนี้ปลั๊กก็เป็นของเครื่องดูดควันนะครับไม่ได้มีการตัดแต่งแต่อย่างใดนะ ติดตั้งให้อย่างนี้เลยสีฟ้าที่เห็นนี่คือตัวฟิล์มนะครับที่เคลือบตัวสแตนเลสไม่ให้เป็นรอยนะครับเราก็ยังไม่ได้แกะให้ลูกค้าเนาะอันนี้ให้ลูกค้าแกะตอนใช้งานนะครับ ถัดมานะครับจะเห็นว่าบริเวณฝั่งซ้ายมือของจอเนี่ยครับจะเห็นว่าตรงนี้ครับจะลักษณะเป็นเสาเนาะถามว่าเป็นเสาอะไรด้านในครับก็จะเป็นพวกท่อระบายน้ำทิ้งท่อนู่นนั่นนี่ของโครงการที่เขาให้มาครับแต่ว่าเวลาเราทำครัวครับถ้าเราโชว์ท่อเปลือยๆอย่างนั้นนะอาจจะดูไม่สวยสักเท่าไหร่เนาะเราก็เลยนำเสนอลูกค้าว่าเดี๋ยวเราปิดท่อนี้ให้นะครับก่ออิฐปิดเลยแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับให้เป็นสีเดียวกันนะครับกับกระเบื้องผนังเคาน์เตอร์ นะครับเราใส่คิ้วให้ด้วย นะครับ คิ้วตัวนี้นะครับเป็นคิ้วอลูมิเนียมนะครับเป็นสีด้านนะ มาที่เคาน์เตอร์นิดนึงก็มีการใส่คิ้วให้เหมือนกันนะครับงานสวยๆแบบนี้นี่นะครับ ชัดๆเลยดูใกล้ๆเลย นะครับ เคาน์เตอร์ไปแล้วเนาะ อีกจุดหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นในงานต่อเติมนะครับก็คือตัวคัตเอาต์ตัวนี้ลูกค้า ส่วนมากนะครับก็ไม่ค่อยนิยมใส่กันเพราะว่ามันใช้ไฟไม่ค่อยเยอะในครัวเนาะแต่เคสเนี้ยลูกค้า อยากให้ใส่เบรกเกอร์แยกให้นะครับเราก็ทำการใส่เบรกเกอร์ตัวเนี้ยให้ลูกค้า1ตัวนะก็ทำหน้าที่ควบคุมไฟในครัวครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ฮูดเตานะครับเครื่องซักผ้าตู้เย็นต่างๆนะครับก็เบรกเกอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่ควบคุมหมดเลยนะครับ ดูสวยๆแบบนี้ครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ขึ้นไปนะครับจากเคาน์เตอร์แล้วเราขึ้นสูงอีกนิดนึงนะครับลูกค้าจะเห็นพัดลมนะครับตัวนี้ก็พัดลมเป็นของลูกค้านะครับเราก็บริการนะครับเดินสายไฟนะครับร้อยท่อผ่านมาให้ตรงนี้นะครับสำหรับเสียบปลั๊กพัดลมตัวนี้เย็นมากนะครับที่ยังไม่ได้เปิดตอนนี้เพราะว่าเสียงค่อนข้างดังนะครับ เลยไปจากพัดลมนะครับขึ้นไปบนฝ้าหลังนี้จะพิเศษกว่าหลายๆหลังที่เราทำมาตรงที่ว่าฝ้านะครับคุณลูกค้าเห็นว่าเป็นฝ้าหลุม ให้ความ luxury นะครับให้ความ modern ให้กับตัวบ้านเรานะครับยกฝ้าให้สูงขึ้นเพื่อให้บ้านเราครับดูโปร่งเห็นไหมครับ มีความเล่น step ไล่หลุมนะครับ หลุมยาวเลย นะครับตรงเหลี่ยมเสาเห็นไหมครับเราก็เข้าเหลี่ยมนะครับให้ ตามมุมเสาเลยนะครับสวยงามมากๆนะครับแบบนี้ ตัวต่อไปตรงนี้ที่เห็นเป็นช่องนะครับตรงนี้ก็คือช่อง service เพดานนะครับก็ไว้เปิดขึ้นไป service ต่างๆนะครับสำหรับงานต่อเติมนะ ถัดมาก็จะเป็นไฟนะครับไฟตัวนี้ที่เราใส่ให้ลูกค้าครับดูในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดแต่จริงๆแล้ว จะออกสี warm อ่อนๆนะครับซึ่งไฟที่เราใส่ให้ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟ3ระดับสี ใช้การปิดเปิดเพื่อเปลี่ยนระดับสีของไฟก็จะมีขาวนะครับขาว warm แล้วก็ warm light ไปเลยนะครับตัวนี้ก็อยู่ในแพ็กเกจที่เราทำให้ลูกค้านะครับ ในการออกแบบเราก็จะจัดวางให้นะครับว่าโอเค ตู้เย็นเครื่องซักผ้าก็อยู่ประมาณนี้ส่วนเคาน์เตอร์ก็เป็นตัว L นะครับใช้พื้นที่ ได้อย่างคุ้มค่ามากๆนะครับถามว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูผ่านทางนิดนึงนี่ครับ นี่ครับ มือเห็นไหมครับผม นี่ผมยืนชิงกำแพงฝั่งนี้นะครับยื่นมือไปเห็นไหมครับยังไม่ถึงเคาน์เตอร์เลยห่างอีกเยอะเลยนะครับที่เหลือเยอะมากๆนะครับการต่อเติมครัวแบบนี้ครับ ลองดูครับนี่ยืนฝั่งนี้หนึ่งตัวเห็นไหมครับ ที่เหลือเยอะมากเลย ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกนะ สำหรับข้างนอกครับผมตรงนี้ โซนซักล้างอันนี้เพิ่งทำความสะอาดไปก็อาจจะดูมีความเป็น คราบฝุ่นนิดนึงนะครับเนื่องจากเราเพิ่งทำการ เก็บงานกันเสร็จแล้วก็ล้างบ้านไปนะครับ พื้นก็ปูกระเบื้องเช่นเดียวกันนะครับในฝาตัวนี้นะครับด้านล่างเนี่ยครับจะเหมาะกับคุณผู้หญิงนะครับที่มีปัญหากับเจ้าแมลงสาบปีเตอร์นะตัวนี้ครับก็จะทำหน้าที่ในการด้านใต้ของฝาตัวนี้ก็จะมีฝาครอบอีกชั้นหนึ่งนะครับกันเป็นฝาครอบที่เป็นระบบที่เวลามีน้ำลงไปครับเป็นน้ำทิ้งครับฝาครอบตัวนี้ก็จะเปิดออกนะครับเสร็จพอน้ำไม่มีปุ๊บไม่มีแรงดันปุ๊บน้ำตัวฝาก็จะปิดนะครับหมดปัญหา แมลงสาบปีเตอร์มากวนใจแน่นอนนะครับสำหรับการทำฝา floor drain แบบนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นตัวกระเบื้องบัวนะครับก็จะเป็นกระเบื้องแบบเดียวกันในบ้านนะ ท่อน้ำดีนะครับเราก็จะเดินให้นะครับใส่ก้ามปูยกสูงแบบนี้เลยนะครับปกติเราเดินติดพื้นนะแต่อันเนี้ยลูกค้าเขาต้องการให้เราเดินสูงเราก็เดินสูงให้นะครับตามใจลูกค้าสุดๆเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นประตูนะครับเป็นประตูอลูมิเนียมนะครับอบสีขาวสำหรับงานต่อเติมก็แนะนำประตูอลูมิเนียมนะครับ ถัดไป ขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเป็นหลอดไฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟมีสวิตช์อยู่ในบ้านบริเวณนี้ครับก็ส่องสว่างเวลากลางคืนเนาะสำหรับเวลาลูกค้าตากผ้าหรือทำกิจกรรมอะไรในโซนซักล้าง ขึ้นไปด้านบนตรงนี้เห็นแสงโล่งๆแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเราไม่ใช้หลังคาเลยตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว ระแนงไม้เทียมทั้งหมดนะครับ เว้นช่องว่างเพื่อรับลมรับแสงนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วงานต่อเติมที่รีวิวไปในวันนี้นะครับก็ลืมอีกจุดหนึ่งตัวนี้ประตูบานสไลด์นะครับประตูบานกระจกสไลด์นะครับมีลูกบิดล็อกให้แบบนี้ นะครับตัวนี้แต่เดิมเนี่ยก็จะเป็นประตูลูกบิดธรรมดาของทางโครงการเนาะเราก็จัดการถอดลูกบิดออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นประตูบานสไลด์แบบนี้เดี๋ยวสไลด์ให้ดู นะครับสไลด์เปิดแบบนี้ ก็ข้อดีก็คือประหยัดพื้นที่การใช้สอยนะครับก็เราไม่ต้องใช้พื้นที่ในการวงสวิงของประตูให้มันกว้างอีกต่อไปละก็แค่สไลด์นะครับมีรางบังให้ซ่อน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ตาพาไปดูรีวิวการต่อเติมครัวประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามว่า จะต่อเติมครัวแบบนี้ดีไหมดีไม่ดียังไงนะครับราคาเท่าไหร่นะครับปรึกษามาทาง เพจ Facebook นะครับ Line นะครับของบริษัท แล้วก็ Instagram ได้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการให้คำตอบคุณลูกค้าตลอดเกือบจะ 24 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนะครับคลิปหน้าเราจะพาไปดูรีวิวที่ไหนนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับ